สวัสดีครับสมาชิกท่านผู้ชมทุกท่าน สำหรับคลิปนี้ผมจะมาคำนวณ สูตร2ตัวล่างตรงจากสูตรที่เข้ามาในงวดที่แล้ว เอาสูตรเฉพาะคนที่เดินสูตรที่ยังไม่เดินก็เอาไว้ดูในงวดต่อไปนะครับ แต่ก่อนจะมารับชมเรามาดูคำเตือนก่อนนะครับ คำเตือนคลิปวิดีโอ นี้จะทำขึ้นเพื่อความบันเทิงและสนับสนุนฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่มีใครรู้ได้ว่าเลขจะออกอะไร ตัวเลขที่ได้จากการคำนวณเป็นการคาดเดาไปตามสูตรโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ถ้าหากชอบแนวนี้ก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งการแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่อง สูตรหวยไทย ฟรีโชคดีครับ ไปเรามาเริ่มคำนวณกันดูนะครับ 1 10ล่างหน่วยล่าง เลือกเฉพาะสูตรที่เดินในงวดที่แล้ว A B C D งวดที่แล้ว10ล่าง งวดนี้ไม่เดิน สูตรนี้1ไม่เดิน A 2เดิน2 3 4 5 6 2 3 4 5 6หน่วยล่างเดินที่ สูตรนี้ไม่เดิน สูตรนี้ปรับแล้วเดิน0หน่วยล่าง A 2เดิน0 1 2 4 0 1 2 4 10ล่าง 10ล่าง 10ล่างเดินทั้งสองสูตร2 3 2 3 6 7 8 2 3 6 7 8แล้วก็3 4 5 1 3 4 5 1 10ล่าง B เลยทั้งสองสูตรงวดที่แล้ว4 4ออก4 6หน่วยล่าง งวดที่แล้ว6ยังไม่เดินให้ปรับสูตรแบบนี้เนาะ หน่วยล่างไปดูสูตร CD 10ล่าง4งวดที่แล้ว1ไม่เดินสูตร2เดิน4ไม่เข้า7 8 9 0 3 7 8 9 0 3หน่วยล่าง4หน่วยล่าง4เดินอยู่สูตรที่2 3 6 4 6ออก6 4 6 8 9 1 6 8 9 1 6 9 1 6 สูตร C แล้วเอาเป็นสูตร D นะ สูตร D 10ล่างสูตร D วันที่แล้วหลุดเนาะยังไม่เข้าวันนี้ลองปรับดูลองดูไปก่อนนะครับ ถ้าเข้าค่อยเอานำมาใช้ ทางหน่วยล่าง1ไม่เข้าหน่วยล่าง D 2เข้า6 7 9 0เข้า6เนาะ6 4 6 9 0 1 2 3 9 0 1 2 3นะ ลองจับกันดู vs ถ้า4สูตรเราจะเอาเด่นสุด3ไอ้4สูตรรอง3สูตร ตรงนี้ถ้า3สูตรเราจะเอาเด่นสุด3รอง2สูตรที่ชนกัน ได้10ล่าง โยกลงมา s หน่วย ล่าง 0 0มี1 1มี1 2มี2 3 3 3 3 10ล่าง3เยอะสุด4มี1 4มี2 2 4เป็นตัวกัน5ก็มี2เป็นตัวกัน6มี2เป็นตัวกัน7มี2เป็นตัวกัน ตัวรองไม่มีเลย เอาวัดดวงไปเลยครับ10ล่าง นี่ ไม่มีตัวรองเป็นตัวกัน มีตัวเด่นกับตัวกันเอาเด่นสุดไปเลย หน่วย0มี2 0เป็นตัวรอง1 1เป็นตัวเด่นสุดนะครับ1เด่นสุด0 2 3 0มี2 0มี2 2มี2 9มี2หน่วยล่าง เด่นสุด1รอง 0 2 9จับคู่ล่างตรง จับคู่ ล่าง ตรง จะได้4ชุด 31 30 32 39 31 30 32 39ข้างล่างตรงก็จะได้4ชุด ตามนี้นะครับ เอา เด่นมาตัดเนาะ ถ้าเอา เด่นมาตัด1 4 5 6 เด่นตัวนี้ ถ้าเอาแต้มมาตัดแต้มเด่น2 3 6 7 2 3 6 7 2 3 6 7มี3มี2ถ้างั้น ชุดเด่นจะมีอยู่3ชุด ตัวนี้ชนเด่นสุดแต่ไม่ชนแต้มอันนี้ชนแต้มเด่นสุดแต่ไม่ชนเด่น จะต้องมีถ้าสูตรนี้เข้าจะต้องมีสูตรแต้มหรือสูตรเด่นหรือสูตรใดสูตรหนึ่งเนาะ ดังนั้นให้ดูชนตัวนี้เป็นหลัก เน้นที่ นี่31 30แล้วก็39เนาะ สำหรับสูตรนี้ เด่นสุด เผื่อมี แต้ม2 3 6 7 2 3 6 7เดี๋ยวแก้ไขแต้มให้ เพิ่ม อันนี้แต้มชนเด่นนะ แต้มชนเด่นจะอยู่ในกรอบนี้ เพื่อแต้มเข้าแต่เด่นไม่เข้าเหมือนงวดที่แล้ว อะไรกันได้2 2 0 3 9อะไรบวกกันได้3แต้ม3 3 0แล้วก็ อะไรอีกอะ6 7 1 3อะไรบวกกันได้6 0 6 1 5 2 4จะมี8 8ได้6เนาะ79ได้6นี่79ได้6ตัวนี้1อันนี้แต้ม7 0 7 1 2 3 4 5 6 7 8 9แต้ม7 อันนี้ แต้ม2 6 6 1 1แต้ม2 1 2 3 4 5 6 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5อันนี้เป็นแต้มที่ชนเด่น ถ้าเด่นไม่มามาแต้ม ก็จะอยู่แถวล่าง ถ้าทั้งเด่นทั้งแต้มมาจะอยู่กรอบด้านบนนะครับ เคยให้ อันนี้เป็น ใครให้เป็น EP 11ต่อจาก10 02 11 39 48 57 66 30 0 0 0 0 3แต้ม2 2 1แต้ม2เอ้ยแต้ม3 4 9แต้ม3 5 8 3 6 8แต้ม3โอเคแต้มคู่จะมีอยู่6แต้มคี่จะมีอยู่5 1 2 8 8 6 0 6อ๋อนี่3 3อีกตัวหนึ่ง นี่แต้ม6 16 สค67นะครับจากสูตรที่เข้ามา งวดที่แล้ว สูตรที่เข้าก็ดูไปก่อนเราเอาสูตร ที่เดินงวดที่แล้วมาใช้งานนะครับ ตรงนี้เรียนสูตร สำหรับคลิปนี้ก็ให้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับโชคดีครับ